หนุ่ม กรรชัย ห่วงปูหาญ พร้อมฝากข้อความแนะนำเรื่องนี้ ฝากถึงทั้งคู่ด้วยความเป็นห่วง จากประเด็นที่ลูกหมีรัศมีลิลลี่เหงียน และอ้อมผู้เสียหายในรายการโหนกระแสของวันนี้ 9 กรกฎาคม ปมทวงเงิน 2 ล้านบาทจากปูมัณฑนา พบว่าในรายการทางด้านพิธีกรหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย ในฐานะคนกลาง แสดงความคิดเห็นอย่างเป็นห่วงถึงปูและหาญ บอกว่า ตอนนี้ผมบอกเลยว่าระหว่างผมทำรายการอยู่เนี่ย ปูหาญเป็นห่วงจริงๆ อยากให้มันจบลง ประเด็นไม่มีอะไร มันง่ายนิดเดียว เข้าใจได้ คนเราอาจมีการหยิบยืม มีหนี้เป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ปกติที่ไม่ชำระเขา อันนี้ไม่ปกติแน่ๆ ผมขอให้ปูกับหาญมองสังคมนิดนึง ว่าสังคมเขามองแบบไหน เพราะมีชื่อเสียงต่อไป วันนี้สังคมที่ผมดูร้อยละนะ ร้อยละร้อยเลย ที่กำลังบอกว่าอ้าว เป็นหนี้เขาไม่จ่ายเขา จะฟ้องเขาอีกหรอ เป็นไร ตรงนี้ผมเข้าใจคุณง่ายๆเลยนะ เอาเงินใช้คืนเขาไป คุณจะฟ้องเขาก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกเสียหายก็ฟ้องได้ แต่ถ้าวันนี้คุณปล่อยไปแบบนี้ ยิ่งทำให้ทรุดลงไป